ได้ใช่ไหม เฮ้ย มีใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันมีอยู่ใช่ไหม กลัวจะเป็นไรในเพจตัวเองไง ไม่ใช่ในเพจในเฟซบุ๊กตัวเอง
นะครับ ตอนนี้ ท่านรัฐมนตรีนะครับได้เดินทางมาถึงนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็จะเรียนเชิญท่านนะครับได้พบกับพี่น้องผู้ประสบปัญหา ยกทางหมู่ 5ครับ เรียนเชิญครับ
ครับก็ถือว่าวันนี้เป็นโอกาสดีนะครับที่เราชาวอำเภอเมืองสุโขทัยนะครับที่ประสบภัยในเขตพื้นที่หลักก็คือตำบลยางซ้ายเป็นหลักครับเพื่อคืนทราบข้อมูลจาก ท่านกำนัน ท่านนายกมังกรนะครับกำนันสุดาแจ้งว่า ริมพนังตลิ่งกั้นน้ำที่ได้รับงบจากจังหวัดหรืองบจากที่ท่านรัฐมนตรีได้ประสานงบประมาณมาให้พวกเรานะครับมันพังแตกประมาณตี 4เนาะท่านนายกมังกรเนาะ ตี 5นะฮะประมาณตี 5คาบตี 4เสร็จปุ๊บพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับท่านฮะก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนครับก็ทุกคนร่วมด้วยช่วยกันมีทั้งทีมงานของจังหวัดปภชลประทาน ร่วมด้วยช่วยกันจนรุ่งเช้านะครับสุดท้าย วันนี้เรามีทีมงานจิตอาสาโรงเรียนชายทีมงานของกระทรวงทรัพย์หรือป่าไม้มีท่านหัวหน้าดอทจากอุทยานป่าคานะครับทีมงานของท่านนายกอบจสุโขทัยนะครับท่านมอบ ถุงกระสอบทรายบรรจุทรายให้เราอีกเพิ่มอีกจากเดิมให้มา 20,000 วันนี้ท่านอนุเคราะห์ให้อีก 20,000 นะครับในส่วนของยางซ้ายและปากพระ ซึ่งในส่วนเนี้ยวันนี้ถือว่าเป็นความโชคดีของเราที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านสมศักดิ์ เทพสุทินได้มาเยี่ยมมาให้กำลังใจพวกเรานะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเผื่อท่านจะมีโอกาส หาแนวทางพัฒนาปรับปรุงให้ที่นี่ตำบลยางซ้ายปากพระของเราครับเป็น เมืองที่รับน้ำอยู่กับน้ำได้นะครับเราจะได้หารือหาแนวทางร่วมกันและเป็นการวันนี้ท่านจะให้โอกาส ให้เกียรติมามอบถุงยังชีพเพื่อเป็นการให้กำลังใจพี่น้องเราชาวตำบลปากพระด้วยกันชาวปากยางซ้ายด้วยกันนะครับจำนวน50ครัวเรือนในเบื้องต้นนะฮะก็อันนี้คือข้อมูลเบื้องต้นที่เราจะนำเรียนให้ท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์ เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและท่านสสน้อง ดร.พันศิริกุลนาถศิริครับสสขวัญใจพี่น้องเราชาวเขตตำบลยางซ้ายหรือชาวอำเภอเมืองครับ ครับเมื่อเช้าท่านมาให้เกียรติมาอีกทีครับปรบมือต้อนรับแห่งทีนะฮะครับ ครับในเบื้องต้นนะฮะท่าน ส่วนเบื้องต้นนะครับ เมื่อเช้านะครับทีมงานของพี่ไทยนะครับได้มาเยี่ยมให้กำลังใจพวกเราแล้วก็ได้พบปะไปแล้วในส่วนหนึ่งนะครับก็ ทราบว่าข้อมูลทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้นะครับเราได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากทีมงานของ จังหวัดทีมงานของรมนนะครับมาร่วมให้กำลังใจแล้วก็ร่วมบรรจุถุงกระสอบทรายตั้งแต่เช้าจนถึงณบัดนี้นะครับเดี๋ยวจะมีจุดอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดเสี่ยงในเขตตำบล ปากแควหมู่7นะครับเดี๋ยวทีมงานของท่านรัฐมนตรีจะไปเยี่ยมในส่วนหนึ่ง ก็ในเบื้องนี้ก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์ เทพสุทินพบปะพี่น้องเราชาวตำบล ยางซ้ายและตำบลปากพระครับเชิญครับ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย ท่านสุชาติทีฆสุขท่านนายอำเภอสมพงษ์ พี่น้องหมู่ที่5เนาะ ครับ ยางซ้าย ปากพระ ซึ่งจริงแล้วเนี่ยเรื่องน้ำท่วม มันก็ มาเป็นระยะระยะ ปีละครั้งสองครั้ง ซึ่งพี่น้องเดือดร้อนกัน เข้าใจครับโดย เร่งด่วน วันนี้ ในเรื่องของการแก้ปัญหาแบบถาวรมันยังคงทำไม่ได้โดยเร็ว เพราะว่ามันยัง แฉะ แล้วก็เต็มไปด้วยน้ำ ผมที่บ้านเนี่ยมีถุงยังชีพนะถุงยังชีพเพื่อนๆ เขาส่งมาให้ เขาบอกว่าเผื่อต้องใช้ มาถึงเมื่อตอนเช้าพอดี รถสุมาลีไปขนมา ตอนเช้าพอดีผมก็บอกว่า ตรงที่ปาก ยางซ้ายทะลุแล้วผมก็บอกรถสุมาลีก็ขนมาที่นี่เลย เผื่อมาให้พี่น้อง เป็น เรื่องที่เรา คิดถึงกันนะครับคิดถึงกันก็อยากให้พี่น้องได้ แบ่งเบา ความ ตึงเครียดนะตึงเครียดบ้าง มันเป็นพวกข้าวสารอาหารแห้งต่างๆ ส่วนในของทางการโดยตรง ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ทำหนังสือไปถึงสำนัก นายกรัฐมนตรีซึ่งมีกองทุน ช่วยผู้ประสบภัยสาธารณภัยต่างๆเหล่านั้นนะเดี๋ยวเขาก็มีตามมาให้อีก แต่ก็เป็นเรื่องของการที่จะช่วยเหลือดูแลกันในช่วงเร่งด่วนนะครับ แต่สำหรับการแก้ไขปัญหาเรื่องของน้ำในแม่น้ำยมเราเนี่ย เป็นเรื่อง ระยะกลางและระยะยาวนานนะครับที่จะต้อง ทำกันต่อไป แต่ว่าไม่ใช่เรื่องของการแก้ไขในเรื่องของการที่จะสร้างกำแพง อันตลิ่งพัง เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องของที่เราจะต้อง ทำเรื่องเพื่อการเกษตรด้วย การเกษตรเนี่ย วันนี้มันคงพูดเรื่องของการผันน้ำจากทาง ใต้นะครับจากกำแพงเพชรก็มาหาเราให้ นะที่จะให้พี่น้องมารับรู้เรื่องเหล่านี้แต่ว่าวันนี้เราก็ต้องเอาเรื่องของปัจจุบันทันด่วนในเรื่องของการช่วยเหลือ กันเรื่องของน้ำท่วมผมจะสั่งให้ทางกระทรวงสาธารณสุขพี่น้องเพราะบางครั้งเรื่องน้ำท่วมเนี่ยมันก็จะมีโรคภัยไข้เจ็บตามมานะครับ เพื่อนๆอย่างคุณบิน อยู่ไหนอะคุณบิน
ไทย
ใช่ ใช่ เหรอ เป็นนักฟุตบอล เป็นนักฟุตบอลทีมเดียวกัน ดูสิเนี่ยหน้าตาพอๆกันอ่ะ ความหล่อนะหน้าตาพอๆกัน เตะบอล บินถึงก็เตะมั้ย
เตะฮะเตะก็เตะกับท่านนี่แหละครับ
เตะบอลกันไม่น่าเชื่อนะ ผมเนี่ยเป็นกองกลาง เป็นคนยกบอลให้เขาวิ่งเพราะเขาแข็งแรงกับผม วิ่งยิงประตูกันน่าดูเลยวันนี้มาก็ดีใจ
ครับผม
เดี๋ยวอาจจะต้องไปลงเรือด้วยกันด้วยนะครับไปดูไปเห็น ก็ไปดูสภาพข้อเท็จจริงเพราะผมเห็นแล้วเวลา มันมีการพูดคุยเรื่องของงบประมาณกันเนี่ยจะได้พูดได้ตรง ท่านผู้ว่าก็ต่อว่านิดนึงว่า ตอน ทำโครงการแล้ว มันต้องเอาใส่ไปในเว็บ ในแอปพลิเคชันใน Thai Water Plan ของสำนักงานทรัพยากร น้ำแห่งชาติที่จะรับโครงการต่างๆเหล่านั้นผมก็จะไป บ่นเขาเหมือนกันว่า ปล่อยให้ค้างคาอย่างนี้ได้อย่างไรนะครับเพราะว่าการแก้ไขปัญหาน้ำของจังหวัดสุโขทัยเนี่ย เป็นเรื่องที่ค่อนข้างร้ายแรงมากนะครับเราแก้กันมาตั้งแต่ ผมเป็นผู้แทนราษฎรมา40 ปีแล้วเนี่ยยังทำทุกปีทุกปีทุกปี ก็ส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งก็ได้ดำเนินการไปบ้างแล้วนะครับในส่วนที่จะพร่องน้ำ ท่านเชื่อไหมเนี่ยว่าน้ำที่มาเนี่ยมาในแม่น้ำยมถึงยางซ้ายปากพระเราเนี่ย มันถูกแบ่งออกไปประมาณ1 ใน 3แล้วนะพี่น้อง ถ้าเป็นอย่างเมื่อก่อนมาเต็มๆเลยเนี่ยโหไม่ไหวแล้ว มันถูกแบ่งออกไปทาง เราแบ่งจากวันโลกเนี่ย แบ่งเข้าไปพิชัย ขุดคลองทีเดียวนะยาว40 กิโลเมตรเลยไปพิชัย ไปทำเกือบเสร็จแล้วแบ่งออกไปประมาณ1 ใน 3และแม่น้ำยมเก่าอีกส่วนหนึ่งถูกแบ่งไป แล้วก็จะต้องทำฝั่งขวาเนี่ยครอบไม่ให้ท่วมพวกเราเนี่ยทำฝั่งขวาครอบ ก็ไอ้ฝั่งขวานี่ได้เงินแล้วด้วยนะครับได้เงินแล้วด้วย ก็เนี่ยในส่วนต่างๆแต่ว่าเงินมันยังมาไม่ทันใจเราหรอก แล้วเราก็จะ ดำเนินการในช่วงแล้งเนี่ยเอาน้ำจากทางกำแพงเพชรเนี่ยมาลง ที่หน้าปตรยางซ้าย มันจะดันน้ำขึ้นไปทางอำเภอเมืองไปถึงจวนผู้ว่าไปถึง ทับพึ่งเลยแล้วถ้าสดปล่อยออกมาให้เราใช้ เพราะหน้าแล้งมันก็แห้ง นะปตรมันก็ไม่มีน้ำ นี่ก็เลยคิดทำให้ ก็มาดูคลองตาซับวันนั้นกับท่านนายอำเภอ2 วันเนี่ยเพิ่งไป2 วันก็มาอุดน้ำกันอยู่ ยังไม่ทันกลับไปกรุงเทพเลยว่าจะกลับวันนี้ท่วมแล้ว พวกส่งข่าวดูโทรทัศน์บอกว่าโอ้น้ำท่วมแล้วอยู่ไหนสมศักดิ์อยู่ไหนเราเลยส่งถุงยางชีพมาให้นะครับ เอาสารอาหารแห้งก็ด้วยความคิดถึงและนึกถึงแล้ววันนี้จะมาขอดูพื้นที่ด้วยนะครับอาจจะทำอะไร ไม่ได้มากมายในการทำเป็นโครงสร้างถาวรแต่วันนี้ก็เป็นเรื่องของชั่วคราวน้ำลงแล้วเราก็คงต้องทำอะไรกัน อย่างเร่งด่วนนะครับก็ฝากท่านผู้ว่าก็จะไปจากเราซะแล้วนะครับอยู่อีกแค่เดือนกว่าๆก็แล้วเองเนี่ย จะเกษียณ อยู่สุโขทัยนะโอ้ยังดีแล้วก็ช่วยดูแลเป็นที่ปรึกษาให้ด้วยแล้วไม่รู้ใครจะมาผมเพราะว่ายังหาตัวไม่ได้นะครับ โอเคครับผมรบกวนพี่น้องแค่นี้แหละ
ครับพวกเราปรบมือให้เกียรติกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับท่านสมศักดิ์เทพสุทินนะครับที่ท่านกรุณาให้เกียรติมาให้กำลังใจร่วมกับท่านสสดร.พันศิริกุลนาถศิรินะครับวันนี้ยังมีหัวหน้าส่วนราชการอีกหลายภาคส่วนนะครับท่านนายแพทย์สสจสุโขทัยครับท่านนายแพทย์ธัญรัตน์ สิทธิวงศ์นะครับโดยเฉพาะพ่อเมืองหลักของเราครับท่านผู้ว่าสุชาติ ธิกสุขครับอีกท่านครับท่านนายกมนูพุกประเสริฐนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยยังอยู่กับเรานะครับปรบมือให้เกียรติท่านอีกครั้งครับผมนะครับนอกจากนี้ยังมีทีมงานของปภชลประทานและส่วนงานของตำรวจภูธรจังหวัดสุโขทัยและก็อีกหลายภาคส่วนที่เอ่ยนามยังไม่ครบนะครับสุดท้ายนี้ฮะในนามของเราชาวอำเภอเมืองนะครับต้องกราบขอบพระคุณทีมงานคณะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขอย่างสูงยิ่งนะครับและวันนี้ท่านได้มาให้เกียรติมาร่วมมอบถุงยังชีพให้กับพี่น้องเราชาวตำบลยางซ้ายหมู่ที่5จำนวน50รายในเบื้องต้นนะครับส่วนที่เหลือหลังจากนี้ก็จะมีการสำรวจตามแอปพ้นภัยนะครับแล้วก็มีแอปเรื่องว่าในเรื่องของการช่วยเหลือผู้ประสบภัยผู้ประสบอุทกภัยตามมาอีกภายหลังนะครับก็เรียนเชิญ คณะท่านของท่านรัฐมนตรีนะครับท่านสสพัชริกุณศิรินะครับท่านผู้ว่าแล้วก็ท่านนายแพทย์สจท่านนายกอบจนะครับด้านหน้าครับเราจะมอบชุดละ5ท่านนะครับ ด้านหน้านะฮะด้านหน้าตรงนู้นนะครับพี่ชายด้วยฮะพี่ชายด้วยฮะเรียนเชิญฮะด้วยกันครับผมครับผม
5 ท่านนะครับเดี๋ยวเพิ่งรีบนะครับเดี๋ยว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร1 2 3 4 5ครับลุกครับ
อายุ ได้นะ เรียนเชิญท่านนายก มาดูครับเดี๋ยวฮะนิดนะฮะ
ท่านบอกว่า100อะไรนี้180 วันยังแจกไม่ได้
1 2 3 4นะฮะคุณหมอฮะเรียนเชิญท่านนายแพทย์สวจร่วมมอบเลยครับ5ท่านนะครับเรียนเชิญนะฮะ เรียนเชิญครับ ช่างภาพดูมุมกล้องนะครับให้เกิดความเรียบร้อยและสวยงามนะครับเพื่อเป็นเกียรติต่อพี่น้อง เราชาวตำบลยางซ้ายและพี่น้องเราชาวอำเภอเมืองของเรานะครับ
ไปแล้ว
ครับนี่คือความห่วงใยของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะท่านได้นำถุงยังชีพร่วมบูรณาการกับท่านผู้ว่าท่านนายกอบจนะครับมาร่วมมอบ ให้กำลังใจกับพี่น้องที่ประสบภาวะอุทกภัยในเขตอำเภอเมืองสุโขทัยนะครับ อันนี้ชุดแรกนิดนึงนิดนึงแม่นิดนึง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 นะฮะแม่กลับก่อนกลับก่อน ชุดแรกครับต่อไปชุดต่อไปนะครับไม่ต้องรีบฮะวันนี้ท่านเต็มใจตั้งใจมาเยี่ยมมาดูแลทุกสุขของพี่น้องเราชาว อำเภอเมืองสุโขทัยนะครับ ก็นี่คือความห่วงใยของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับท่านสมศักดิ์ เทพสุทินและท่านสส ดร.พรศิริกุลนาถศิริสสในเขตพื้นที่ของเราที่ติดตามดูแลทุกสุข สอบถามความเป็นอยู่เป็นความทุกข์ยากของพี่น้องเราชาวอำเภอเมืองสุโขทัยมาโดยตลอดนะครับและขอบคุณทีมงานของพี่ไทยพี่เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับเดี๋ยวพี่ท็อปหรือ พี่ท็อปนะครับจะมาร่วมเยี่ยมมาให้กำลังใจเราอีกส่วนหนึ่งนะครับ วันนี้โชคดีนะครับเราได้ รับถุงยังชีพเรายังได้ชมดารามาร่วมมอบ ให้เราในนามของมูลที่กู้ชีพกู้ภัยนะครับพี่ท็อปพี่ไทยหรือพี่บินบรรลือฤทธิ์และพี่เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ด้วยนะฮะอันนี้คือภาคี ที่ร่วมในการ เป็นห่วงเป็นใยติดตามถามไถ่แล้วก็มาร่วมให้ใจในพื้นที่ประสบภัยทุกภาคส่วน นะครับโดยเฉพาะท่านเอกพันธ์ท่าน บินบรรลือฤทธิ์นะฮะเมื่อคืนก่อนก็ยังอยู่ที่จังหวัดแพร่นะครับพอน้ำเดินลงมาส่วนใต้ของเราเนี่ยท่านก็ยังตามมาเยี่ยมพี่น้องเราชาวสุโขทัยโดยการประสานงานของท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยท่านมนูผู้ประเสริฐและท่านพยายามหาหน่วยงานดีๆที่มีจิตอาสามีจิตเป็นอันกุศลที่จะมาร่วมมอบ ความช่วยเหลือเป็นทานน้ำใจให้พี่น้องเราชาวสุโขทัยที่ประสบภัยประสบอุทกภัยหรือประสบภัยต่างๆนะครับนอกจากนี้ ร่วมมือจากทีมงานของสอบจภายในเขตพื้นที่ของอำเภอเมืองของเรานะครับที่ดูแลติดตามถามไถ่ให้ความสนใจใส่ใจบ้านเราพี่น้องเราที่ประสบภัยร่วมกันในครั้งนี้มาโดยตลอดนะครับต้องขอขอบคุณอย่างสูงยิ่งนะครับ
อันนี้
ภัยพิบัติ
เดินมาด้านหน้าก่อนนะฮะด้านหน้าก่อนนะครับเดินมาด้านหน้าก่อน ครับ แล้วก็มอบทีละชุดทีละชุดนะฮะ
ได้รับแจ้งมา
นะครับนี่คือความห่วงใยเบื้องต้นนะครับในส่วนของข้อมูลผู้ที่ประสบภาวะอุทกภัยนะครับเดี๋ยวเราจะได้ประสานไปยังท่านนายกนะครับท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อให้พี่น้องเราลงข้อมูลแอปพ้นภัยนะครับแล้วก็จะมีการสำรวจตรวจสอบผ่านทางเกษตรประมงปศุสัตว์ ว่ามีครัวเรือนใดประสบปัญหาอุทกภัยได้รับ ผลกระทบจากภาวะอุทกภัยในครั้งนี้นะครับก็อย่างที่นำเรียนในเบื้องต้นว่า
ก็จะเป็น
นิดนึงนะครับพอดีทางหน่วยเรือของพี่ท็อปพี่ไทยได้เตรียมเรือลงในพื้นที่แล้วฮะ ก็ท่านจะลงเรือสักหน่อยดูจุดที่น้ำวิกฤตน้ำที่ก่อนแต่ถ้าไม่ทันก็
วันจันทร์วันไหนว่างเย็นตะเล็ก5 โมงเป็นต้นไปตะเล็กอ่ะตะเล็กเดี๋ยวเอาเบอร์ตะเล็กให้
เดี๋ยวได้ประสาน
ครับ
จะได้ไป จอยกัน
พี่เชิดอ่ะพี่เชิดโค้ชอยู่นั่นน่ะ
ครับ ไลน์มาหาผม
นั่นแหละ
ตัวเหมือนกัน
เดี๋ยวท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับจะ เดินไปเยี่ยมให้กำลังใจพี่น้องที่ประสบภาวะอุทกภัยนะครับหรือจะมอบทางทีมงานของนายแพทย์สจไปติดตามร่วมเยี่ยมในพื้นที่นะครับเพราะว่าเรามีภารกิจที่จะต้องไปดูแลพื้นที่ของหมู่7ปากแควอีกส่วนหนึ่งนะครับเพราะจุดนั้นมีน้ำลีกและก็ไหลเข้าสู่บริเวณหลังวัดปากแควด้วยนะครับอันนี้คือความห่วงใยของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านสมศักดิ์ เทพสุทินนะครับแล้วก็ท่านรัฐมนตรีท่านสสพันธ์สิริปุณณสิรินะครับซึ่งพยายามจะเยี่ยมให้ครบทุกพื้นที่ในเขตของพวกเราชาวอำเภอเมืองสุโขทัยนะครับนอกจากนั้นยังไม่ได้มีแค่เขตพื้นที่ของอำเภอเมืองนะครับท่านยังต้องไปติดตามร่วมเยี่ยมที่อำเภอศรีสำโรงและสวรรคโลกซึ่งเป็นจุดต้นน้ำที่จะเดินน้ำมาสู่บ้านเราและทราบข้อมูลจากทางชลประทานนะครับว่าอีกประมาณ 30-40 ชั่วโมงนะครับมวลน้ำจากวังชิ้น ซึ่งเดินน้ำมาจากจังหวัดพะเยาเนี่ยก็จะมาถึงบ้านเราประมาณเช้าวันอังคารที่จะถึงนี้นั้นด้วยความห่วงใยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านนายกอบจสุโขทัยท่านผู้ว่านะครับได้ฝากบอกย้ำซ้ำเตือนไปพี่น้องเราชาวอำเภอเมืองนะครับว่าใครที่จุด ใครที่อยู่ในบริเวณริมน้ำใกล้ตลิ่งนะครับหรือมีพืชผลทางการเกษตรที่เราสามารถเก็บเกี่ยวได้ก่อนกำหนดเพื่อเป็นการลดภาวะความเสียหายของพืชผลทางการเกษตรนะครับหลังจากที่เราคาดว่าจะได้ 100% นะถ้าเราเก็บก่อนอาจจะได้ประมาณสัก 60-70% ก็ยังดีนะครับนี่คือความห่วงใยในเบื้องต้นนะครับยกเว้นว่าเราโชคดีว่า ในส่วนหนึ่งไปยังในเขตของคง ลำน้ำสายยมน่านเก่านะครับหรือลำน้ำเหล่านั้นมีการเดรนหรือแตกไปก่อนจะถึงอำเภอเมืองอันนั้นถือเป็นความโชคดีในเบื้องต้นของเราอีกส่วนหนึ่งครับนี่คือความห่วงใยของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและทีมงานของคณะผู้บริหารระดับจังหวัดและในส่วนของท่านนายกอบจก็วันนี้ได้อนุเคราะห์เรื่องถุงบรรจุกระสอบทรายแล้วก็ทรายแล้วก็ท่านได้อนุเคราะห์รถยนต์รถ บรรทุก6ล้อ10ล้อนะครับไปช่วยบรรเทาเบาทุกข์เพื่อเป็นการพร่องน้ำเดนน้ำในจุดไหนที่จะมีการ ลำน้ำหนองคลองที่มันตื้นเขินหรืออุดตันนะครับนี่คือความห่วงใยของเราหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนนะครับก็ขอให้พวกเราปรบมือให้เกียรติกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขอีกครั้งครับเดี๋ยวท่านจะไปเยี่ยมที่จุดหมู่ 7ปากแควนะครับซึ่งเป็นจุดที่มีภาวะวิกฤตเรื่องน้ำแล้วก็มีน้ำเลี้ยงน้ำล้นอยู่คันขอบคันตลิ่งอีกส่วนหนึ่งนะครับนี่คือความห่วงใยท่านนะครับ ในส่วนของพี่น้องเราที่อยู่ประจำจุดนะฮะส่วนไหนที่สามารถกรอกกระสอบทรายได้นะครับในส่วนของทหารตำรวจหรือส่วนของกระทรวงครับก็ดำเนินการตามที่ได้รับมอบหมายไปต่อเนื่องเลยนะครับนี่คือความห่วงใยพวกเราครับขอบคุณครับ
ไอ้ตรงที่มันพังอะ มันทางยาวครับ วันนั้นก็ของกระทับมันประมาณ300 เมตร ใกล้ๆกันนะเนาะ ใกล้ ใกล้กันตัว นั้น ใจหน่อย ไปนอนสักหน่อยจะป่วย ไปนอนก่อนจะสู้ไหว นั่นไม่รู้นะ ไม่ เราต้องรู้นะ